ไทย เปิดคลิปอ่ะ พาไปเที่ยวไหนนี่
อายุนะครับผม ครับวันนี้เราจะไปเที่ยวครับ
ยี่สิบสองครับ
เมืองคองนะครับผม เดี๋ยวติดตามชมตอนต่อไปนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับผม
อีกอะให้
ใครนำ
กดกดดูกดดูแผนที่
เดี๋ยวผมนำครับผม เรื่อยๆครับไปเรื่อย
กดกดดูแผนที่ตอนนี้อะมันเลี้ยวซ้ายเลี้ยว
เข้าได้เลย ยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มอ่ะ
ยิ้มอยู
ทำไมบอกขยับ
่
ยิ้มมาเราชิงมายิ้มเหรอ
หมอ ถ่ายวิดีโอไม่บอกขยับหมอยืน
เอาไปไป
ขยับอยู่ขยับยี่ใดหรอ
ขยับอยู่อีกเนาะ
วางหัวเจ้า ก้มหัวลงเจ้า
หินแตกโดนปรับนะพี่ เป็นไงบ้าง
โยมคัดไพ่ดีนี่นะเว้ย เอามีคนคัดไพ่นะเอาไปทางหน้าอย่างเดียวอ่ะ
ผมจะพาตีละน้ำ
<laughs> ตีเจลาน้
อ๋อ ฮะ อันนั้นน่ะ ห้ามเลิกกันเนี่ยพอเราเราไม่เศร้าหรอก มาเลิกกันเที่ยวนะ อ๋อเลิกแค่ไปเลิกกี่ข้อเนี่ย โอ้กระสองเมตรเนี่ยเมตรไปเนี่ย
ท่วมท่วมเกือบท่วมตัว
โอ้โหกระเป๋าก็เหลือลงมา
เกือบ เกือบท่วมตัว
โทรศัพท์ก็หมดอะกะ
แสงละโอ้แสงละแสงละ
งูเขียวงูเขียว <laughs> งูเขียวนอนอยู่ มันระยะทางกี่กิโลครับ
กิโลครับ
สี่
ครับ
อ๋อ มันจะไปสุดตรงไหนครับ
ที่ไอ้เลิกบ้านขาวไปนะครับ
เลยเลยสะพานที่ข้ามมา ตรงที่เขาขายของลูกชิ้นนะครับ อ๋อ <laughs> นึกว่าสะพานนู่น ม่วนม่วน
กิโล
แล้วตะกี้ ฟองน้ำให้ผมนะเพื่อน
ฟองน้ำอะไรอ่ะ
นี่ กะเพราถาด เดี๋ยวเจอกะเพราถาด เดี๋ยวเบิร์ดเดี๋ยวมึงเจอกะเพราถาดกู
กับข้าวอันนี้อันนี้อันนี้ลาบลาบ ลาบฝีมือ คุณ อนุชานะครับลาบอนุชา ลาบวันนี้ลืมซื้อเลือดมานะฮะมันก็เลยออกจะซีดๆหน่อย ลาบโล ลาบโล อันนี้ครับไส้ย่างไส้ย่าง เมนูย่างของ เอ่อน้องบอสน้องบอส น้องเล็กน้องบอส มีต้มนะฮะมีต้มวันนี้ กล้องหัวกล้องมันอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> ต้มมันอยู่ไหนอะเออ มองจะมองเห็นต้มไหมเนี่ยเออได้ต้มแล้วได้ต้มแล้ว
ต้มทะเลต้มยำทะเล
ต้มต้มยำทะเลนะครับมีแต่เห็ดนางฟ้ากับเห็ด มาแล้วอันนี้ย่างย่างมีทั้งต้มทั้งย่างทั้งลาบ
ทั้งกล้วย
ทั้งก้อยทั้งดิบทั้งสุกนะครับ หมาล่าก็มีแต่จะหมดละ เดี๋ยวพี่โอนะฮะพี่โอเชฟโอเชฟโอ เชฟโอก็กำลังจะผัดกะเพรา นี่นะฮะเห็นไหม กะเพราทะเลนะฮะ กะเพราทะเล ทุกคนดูขมักเขม้น ขมีขมัน ในการทำกับข้าวมากเพราะทุกคนต่างทุกคนก็หิว นะครับ